นอกจากในเรื่องของที่จอดรถ
ครับ
หรือในเรื่องของการใช้บริการใน lounge เนี่ยนะคะ
ครับ
ของทางโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินนี้พี่สุพจน์มีสิทธิพิเศษอื่นๆให้กับลูกค้าประกันอย่างไรบ้างคะ
ครับ มีครับ มีครับ
สวัสดีค่ะ พอดีนัดพี่สุพจน์เอาไว้อะค่ะโอเคค่ะอ่ะพี่สุพจน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเปิดแมสเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับค่ะ
โอ้ โอ้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่เปาโลพหลโยธินนะคะค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
เรามาถึงถิ่นพี่สุพจน์แล้วนะ
ได้เลยครับ
เราก็ต้องให้พี่สุพจน์นะคะนำเราเยี่ยมชมว่า
ใช่ครับ
สำหรับเปาโลพหลโยธินนะคะ มีส่วนไหนบ้างนะคะ ที่จัดเตรียมไว้ให้กับคุณลูกค้าประกันทั้งหลายนะคะ
ครับ
และสิทธิพิเศษอะไรบ้างสำหรับเปาโลพหลโยธินที่มีให้กับคุณลูกค้า
ใช่ครับ พร้อมครับผม
โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาทัวร์เปาโลพหลโยธินกันค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
จากที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะเราก็จะพบกับจุดต้อนรับลงทะเบียนใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
พอเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการคัดกรองเราก็ค่อยมาตามแผนกต่างๆใช่ไหมคะและตรงนี้
ใช่ครับ
Platinum Lounge
ครับ ที่เป็นห้องรับรองลูกค้าระดับ
สุพจน์
วี ไอ พี ของโรงพยาบาล
อืมเข้ากันไปดูด้านนี้มีอะไรบ้างอะคะพี่สุพจน์
ก็จะเป็นกาแฟ
มีรับรองไหม
เป็นกาแฟ เป็นขนม เป็นเครื่องดื่ม เป็นน้ำนะฮะ
อ่า มี snack bar ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
และแน่นอนคือเครื่องชงกาแฟก็แบบกาแฟสดเลย
ครับ ใช่ครับ กาแฟสดเลย
อ่าแล้วก็ตู้เย็น
สามารถที่จะเลือกกดได้เลย แล้วก็จะมีเครื่องเครื่องดื่มน้ำผลไม้แล้วก็นิตยสารต่างๆใช่ครับ
อ่าตู้เย็นมีน้ำดื่มน้ำผลไม้นะคะ หนังสือนิตยสารต่างๆ ให้ได้แบบ ลูกค้ามาระหว่างนั่งรออยู่ตรงนี้รับรองรอตรวจหรือรอนัดอะไรต่างๆ
นั่งรอผลรอตรวจอะไรอย่างนี้ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะค่ะ พี่สุพจน์คะอย่างสำหรับการใช้บริการตรงห้องนี้ค่ะ
ครับ ห้องนี้ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มไหนคะ
ครับ โรงพยาบาลได้แบ่งเกรดลูกค้าที่จะเข้ามาใช้ห้องนี้ได้อยู่ที่ประมาณ สี่ สี่ประเภทนะครับ
อ่าค่ะ
ก็คือประเภทที่หนึ่งก็คือลูกค้าที่เป็น member กับโรงพยาบาลที่มีคอร์สที่โรงพยาบาลได้กำหนดไว้
ค่ะ อ่า
หนึ่งล้านขึ้นไปถึงจะใช้ห้องนี้ได้
อ่า
แล้วก็
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่เป็นระดับผู้บริหารของโรงพยาบาลนะครับหรือบริษัทต่างๆนะฮะอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่มีเชื้อเป็นราชวงศ์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่าราชโอค่ะ
ครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่ผ่านทางช่องทางตัวแทน
อ่า
อ่า ตัวแทนประกันที่
ก็คือพูดง่ายเป็นคุณลูกค้าที่ถือประกันสุขภาพแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบพอมีประกันแล้วอ่ะจะเข้ามาใช้บริการเลยไม่ได้นะ
ครับ ถูกต้อง ครับ ไม่ได้ครับ
เราจะต้องมีการแบบติดต่อประสานงานกันก่อน
ใช่ครับ
นี่แหละข้อดีนะคะทำไมถึงต้องมีตัวแทนนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าตัวแทนเนี่ยจะเป็นคนกลางที่คอยประสานงานระหว่างคุณลูกค้าและก็ทางโรงพยาบาล
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเมื่อลูกค้าเนี่ยจะมาใช้บริการแล้วอยากที่จะได้ใช้สิทธิ์ห้องรับรองแบบนี้
บริการแบบนี้ ใช่ครับ
นะคะ ก็ต้องแจ้งทางตัวแทนมาตัวแทนเนี่ยก็จะประสานงานกับพี่สุพจน์แล้วก็รวมถึงที่จอดรถด้วย
ใช่ครับ
อย่างเมื่อสักครู่ที่ทุกท่านนะคะเห็นว่ายุ้ยเข้ามาแล้วมีที่จอดรถเฉพาะนะ
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่ายุ้ยขับมาแล้วมีที่ช่องนี้นะ
จะได้เจอเลยอ่า
ไม่ใช่ต้องมีการแจ้งพี่สุพจน์มีการนัดกันเรียบร้อยก่อนว่าอาขอจองที่จอดรถไว้ขอรับรองในส่วนตรงไหนไว้
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
แล้วสำหรับ ตรงนี้นะคะสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยนอกจากในเรื่องของที่จอดรถ
ครับ ครับ
หรือในเรื่องของการใช้บริการใน lounge เนี่ยนะคะ
ครับ
ของทางโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินนี้พี่สุพจน์มีสิทธิพิเศษอื่นๆให้กับลูกค้าประกันอย่างไรบ้างคะ
ครับ มีครับ มีครับ หลังจากที่เรามีการประสานงานล่วงหน้ามาแล้ว เราต้องดูว่าเคสนั้นป่วยเป็นด้วยโรคอะไร
อ่าค่ะ
นะฮะเกี่ยวกับขั้นตอนที่หนึ่งนะ ป่วยด้วยโรคอะไร เราจะมีการประเมินอาการของคนไข้เบื้องต้น
ค่ะ
ให้รู้ว่าเคสเนี้ยป่วยเป็นโรคอะไร แล้วจำเป็นจะต้องไปคลินิกไหน
อ่า ค่ะ
หมอคนไหน มากี่โมงนะ
ค่ะ อ่า
จำเป็นต้องมีการผ่าตัดไหม
อ่า
ผ่าตัดแบบแบบไหนนะราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ซึ่งรายละเอียดพวกนี้เราจะมีการคล้ายๆกับมีการ manage หรือมีการประเมินล่วงหน้าให้
ค่ะ
ผ่าตัดแบบธรรมดาหรือผ่าตัดเป็นแพ็กเกจนะฮะ
อืม ค่ะ
การมานอนโรงพยาบาลก็จะแบ่งเป็นการผ่าตัดและการเจ็บป่วยทั่วไป
ใช่
เจ็บป่วยทั่วไปปวดหัวตัวร้อนแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไข้หวัดใหญ่ ท้องเสียอาหารเป็นพิษ
ใช่
<laughs> บ่อย
ในกลุ่มในกลุ่มพวกนี้เราก็จะมีมีการอัปเกรดให้นะฮะ
ค่ะ
เช่นมีค่าห้องอยู่ สามพัน เราจะอัพให้นอนห้องที่สูงขึ้น
อ่า
นะ โดยส่วนเกินที่เกินจาก สามพัน เนี่ยเราก็จะเวฟให้เลย
ค่ะโดยที่ไม่ต้องจ่ายส่วนต่าง
นี่คือ ใช่ใช่นี่คือนะครับ
ค่ะก็จะดูตามแพ็กเกจของแต่ละท่านที่มีว่า
ใช่ครับ
แต่ละท่านเนี่ยมีประกันสุขภาพเนี่ยที่
เท่าไหร่
วงเงินเท่าไหร่นะคะในเรื่องของค่าห้องเท่าไหร่แล้วสามารถนอนห้องไหนได้อะไรเงี้ยซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนกันว่าไม่ใช่ว่าเรามาใช้สิทธิ์แล้วทางการเงินจะทำให้เองไม่ใช่
เท่าไหร่นะฮะ ใช่ใช่ ใช่ครับเราจะต้องมีการประสานงานเหมือนกันถูกต้องครับ
ทาง ลูกค้าจะต้องแจ้งตัวแทนตัวแทนก็จะต้องยุ้ยเนี่ยประจำเลยรบกวนพี่สุพจน์บ่อยก็จะต้องมาบอกพี่สุพจน์ว่าเออลูกค้านะคะมีการ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
admit ที่ห้องนี้ชื่อนี้นะคะขอช่วยดูสิทธิ์ส่วนลดให้นะคะก็จะได้แบบอ่ะพี่สุพจน์ก็จะแนะนำมาเลยว่าอ่าสามารถนอนห้องนี้ได้โดยที่แบบไม่ต้องจ่ายส่วนเกินอะไรแบบนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ซึ่งซึ่ง process ตรงนี้เราก็จะมีระบบภายในที่คอยรองรับนะฮะ อย่างเช่นยุ้ยแจ้งพี่สุวัฒน์เงี้ย
ค่ะ
พี่สุวัฒน์ก็จะแจ้งทางทีมงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
อ่า
ซึ่งเราก็จะทำเป็นกลุ่มไลน์ไว้แต่ละ
ค่ะ
แต่ละแต่ละแผนกที่จะอยู่ข้างในนะฮะ
อ่า ค่ะ
ก็จะมีการเตรียมการล่วงหน้าใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรปภ
ประสานงานเรียบร้อยเลย ค่ะ
จุดลงทะเบียนหรือแผนกที่เกี่ยวข้องที่จะเข้าไปการรักษา
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นแต่ละหน่วยงานจะต้องรับรู้ในเรื่องของเคสที่ส่งมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ลูกค้าเข้ามาปุ๊บก็จะมีการทักทายลูกค้าของคุณยุ้ยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
เราก็จะให้ลูกค้าเกิดความ
ค่ะ
happy ในเวลามาใช้บริการ
ค่ะ อ่านอกจากที่ว่าในสิทธิพิเศษของการแบบอัปเกรดค่าห้องนะคะหรือเว็บส่วนต่างของค่าห้องเนี่ยตามสิทธิประกันที่เรามีแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ยังมีบริการเยี่ยมไข้แทนตัวแทนก่อนด้วย
เยี่ยมใช่ใช่ ใช่ เรื่องของการขึ้นเยี่ยมเราก็จะมี process ให้ อย่างเช่น <coughs> คุณยุ้ยแจ้งเราปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ในระบบของโรงพยาบาลเราจะมีการคีย์ตรงนี้เข้าในระบบของของรายงานที่คนไข้นอนแต่ละวัน
อ่า ค่ะ
รายชื่อก็จะมา เราก็จะรู้ว่าเป็นลูกค้าของใครนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะมีการเขียนการ์ด
อ่า
นะฮะ เยี่ยมในนาม
ใช่ใช่
เยี่ยมในนามตัวแทนแต่ละบริษัทใช่ชื่ออะไรบริษัทไหนถูกต้อง
ตัวแทนชื่ออะไรอ่าชื่อบริษัทตัวแทนชื่ออะไรอะไรเงี้ย
นะแล้วก็จะเขียนแล้วก็
อืม
ใส่ที่ดอกไม้ แล้วก็
ค่ะ
เป็นดอกไม้บ้าง เป็นต้นไม้บ้างแล้วแต่เทศกาลหรือเราจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะฮะ
ใช่ ค่ะ ใช่
แต่เราก็จะเยี่ยมให้
ใช่ใช่ ใช
เคส่นี้ก็คือต้องมีการแจ้ง แจ้งผ่านตัวแทนก่อน
ค่ะ ใช่ต้องแจ้งนะคะ
นะฮะอ่าเท่านั้นเป็นกลุ่มที่พิเศษขึ้น
พิเศษที่ทางโรงพยาบาลจัดเตรียมไว้ให้กับลูกค้าของคุณตัวแทนทุกๆท่านเลยนะคะ
พิเศษขึ้น ใช่ครับ ใช่ทุกๆท่านเลยครับ
อืม เราก็มาถึงชั้น สิบเก้า กันแล้วนะคะ ก็เป็นอย่างที่พี่สุพจน์บอกว่าเป็นวอร์ดแบบพรีเมียมนะคะ
ใช่ครับ วอร์ดพรีเมียม ครับ
ก็พรีเมียมจริงๆ ขึ้นมานี่สีแบบว่าแตกต่างเลยนะ
ครับ
สีเป็นสีแบบทองตกแต่งสวยงามบ่งบอกถึงความพรีเมียมนะคะ
ทองครับ
และพี่สุพจน์นำเราเลยค่ะ ข้างหลังเชิญค่ะ
เชิญครับ
โหแค่เข้ามานะ ก็แบบแอบเห็นประตูนะ ประตูใหญ่มากความพรีเมียม
หรูมากครับ
แล้วก็ตรงประตูรู้สึกเป็นระบบแบบว่า ก็จะไม่เหมือนกับ
safety ครับเข้าไปไม่ได้
ทั่วไปเป็นประตู safety
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ อ่า เรามาเจอกับพี่
เดี๋ยวเรามารู้จักเจ้าของบ้านครับ สวัสดีค่ะ
อ๋อเจ้าของบ้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้าของบ้าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือเจ้าของบ้านชั้นสิบเก้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
วอร์ดเราก็จะเป็นวอร์ดพรีเมียม
เดี๋ยวจะให้
วอร์ด วี ไอ พี
อ่าค่ะ
ใช่
โดยโดยเราจะรับคนไข้ที่เป็นแบบ simple คนไข้ที่ไม่หนักมากค่ะ
อ่
ครับ
เดี๋ยวไปเยี่ยมชมห้องกันเลยนะคะ
า อ่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
อยากเห็นแล้วนะคะ
เราก็จะจะเป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ ใช้คีย์การ์ดเข้าห้อง
โอ้โห
ครับ
ก็จะปลอดภัยกับคนไข้หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็คือเจ้าหน้าที่ทุกท่านก็คือใช้คีย์การ์ด
ใช่คีย์การ์ดค่ะเชิญชมไหมคะอย่างแรกเลยเป็นห้องน้ำเราเปิดมาเจอก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็นขนาดใหญ่หน่อยค่ะ
ย่า อ๋อ ขนาดใหญ่จริงค่ะ
ห้องน้ำ
ประตูแบบใหญ่มาก
ขนาดใหญ่ค่ะ เชิญเข้ามาดูได้ค่ะ อันนี้เราก็จะทำความสะอาดให้เรียบร้อย
อ่า
จะมีผ้าขนหนูไว้ให้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับคนไข้ที่อาจจะเป็นคนไข้ผู้สูงอายุเสี่ยงล้มได้แล้วก็จะมีที่จับให้เพื่อความปลอดภัยของคนไข้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอาหารมีน้ำมีน้ำให้รับประทานนะคะ
ค่ะ อ่า พูดก่อน อ่า
มีขนมให้ทานสามารถทานได้
อ่า ใช่
ก็เดี๋ยวน้ำจะเติมวันหนึ่งสี่ขวดให้ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อ่ะ
แล้วก็จะเป็นตู้เย็นทำความเย็นค่ะ
เรา
อันนี้ก็จะเป็นมุมล้างมือนะคะ
อื
จะเป็นให้สำหรับแพทย์พยาบาลหรือว่าญาติก็ได้
ม
ก่อนเข้าห้องคนไข้แล้วก็จะล้างมือ แล้วก็หลังจากทำหัตถการเสร็จก็จะล้างมือให้เรียบร้อยก่อนออกจากห้องอีกทีนึงค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นแบบว่าอ่างล้างมือเฉพาะเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นห้องปกติจะมีแค่ไอตัว
เป็นแอลกอฮอล์
เป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมความพรีเมียมนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเพิ่มที่อ่างล้างมือ <laughs> ส่วนตัวนะ
<laughs> ส่วนตัวใช่ค่ะ
อ่าทีนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้กันแล้วนะคะ
อันนี้มุมเตียงค่ะ จะเป็นมุมเตียงก็
ค่ะ อืม
คนไข้ถ้าคนไข้ท่านไหนต้องการเป็นเตียงโรงแรมเราก็สามารถจัดหาเปลี่ยนมาให้ได้ค่ะ
เย่เย่ ใช่ค่ะยุ้ยชอบ
ความพิเศษก็จะมีตรงนี้
ค่ะหกฟุตใช่ไหมก็คือถ้าสมมติแบบว่าไม่ชอบนอนเตียงผู้ป่วย
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยากจะเปลี่ยนเป็นเตียงแบบเตียงโรงแรมอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถเปลี่ยนให้ได้ด้วย
ใช่ค่ะ request เปลี่ยนได้แล้วก็จะจัดหาเตียงมาเปลี่ยนให้ค่ะ
อืม อ่าค่ะ
หรือว่าถ้าอยากนอนเตียงแบบนี้เตียงคนไข้แต่ว่าอยากได้เป็นที่นอนนิ่มๆเราก็สามารถหาเปลี่ยนให้ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อสำหรับแบบบางท่านที่แบบไม่ชอบแบบ คือเตียงเตียงผู้ป่วยจะต้องเป็นแบบนี้ไว้เพื่อมาตรฐานในการดูแลผู้ป่วยใช่ไหมคะแต่บางท่านแบบเจ็บป่วยไม่ได้แบบหนักอะไร
แข็งๆใช่ ใช่ค่ะ
สามารถนอนนิ่มๆได้
ใช่
อยากจะนอนนิ่มๆก็ request ได้
ได้ค่ะ
โอ้
อืม
เยี่ยมมาก
แล้วก็พิเศษที่สุดก็คือมุมนี้ค่ะ จะเป็นกระดานที่สื่อสารระหว่างคนไข้กับพยาบาลว่า
ค่ะ อ่า
วันนี้วันที่เท่าไหร่ คุณหมอท่านไหนดูแลอยู่ เป็นพยาบาลท่านไหน น้องผู้ช่วยท่านไหนดูแล แล้วก็เราจะเขียนไว้ว่าวันนี้คนไข้มีแผนการรักษาอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนไข้จะต้องไปส่องกล้องเราก็จะเขียนวันเวลาไว้ให้ว่าไปส่องกล้องกี่โมง
ค่ะ
คนไข้มีผ่าตัดผ่าตัดกี่โมง ต้องงดน้ำงดอาหารกี่โมง
อ่า
เป็นการสื่อสารระหว่างพยาบาลกับคนไข้ค่ะ
อ่า
กันคนไข้ลืมด้วยค่ะ แล้วก็มุมนี้ค่ะจะเป็นมุมออดนะคะ ถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรก็จะให้กดออดแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
อ่า ค่ะ
ตรงนี้เลย
อ่า
นี่เราก็จะมีสายให้กด
อ่า มีตู้ลับ ตู้ลับ
ใช่ค่ะตู้รับสัญญาณ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออกซิเจนเอาไว้สำหรับใส่ออกซิเจนธรรมดาค่ะก็จะปิดไว้ค่ะนี่นี่
ค่ะ อ่า ค่ะ แล้วตรงนี้หน้าจอคือหน้าจอโชว์อะไรอะคะ
หน้าจอโชว์ว่าตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวให้ดู
อันนี้ข้างนอก
อันนี้ก็จะกดไปเรียก
อ่า
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่
อ๋อ
พูดขึ้นมา
ค่ะ ก็คือเราไปตรงนั้น
รอไปสักครู่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ต้องการแล้วก็กดวางได้เลยค่ะ
กดวางใช่ เพราะตอนนี้ข้างนอกเขาน่าจะรู้ว่าเป็นเรากด
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่าพอเวลาที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์พยาบาลเนี่ย เลขห้องก็จะขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะขึ้นเป็นเลขห้องค่ะ ว่าห้องไหนกด
อืม
ห้องไหนต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า ดูเป็นหน้าจอ ใช่ ยุ้ยนี่สัมผัสได้ว่าเออมันมีความพรีเมียมแตกต่างกันจริงกดค่ะ แล้วสำหรับห้องพักนะคะ
ครับ
ห้องนี้พรีเมียมชั้น สิบเก้าโดยไซส์แบบนี้ค่ะ
ครับ
คืนละเท่าไหร่คะ
เอ่อวอร์ดนี้เป็นวอร์ดพรีเมียมมีทั้งหมด สาม ราคานะครับ ห้องที่เราเยี่ยมชมอยู่เนี่ยอยู่ที่ราคา
อ่า
แปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
แปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อคืนนะคะ
ใช่ต่อคืนก็จะมีอีกห้องหนึ่งเนื่องจากตอนนี้คนไข้เริ่มเต็มนะฮะห้องมีห้อง
ค่ะ
หมื่นสี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ห้าร้อยแล้วก็อัพขึ้นไปสูงสุดก็คืออยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน
ต่างจากห้องนี้ยังไงอะคะ
แตกต่างนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น
ด้วยไซส์
หมื่นสี่พัน มันจะแยกเป็นสองห้องนะครับ
อ่า
เป็นห้องผู้ป่วยเอง
ค่ะนี่ก็คือเป็นโซนอย่างนี้ของผู้ป่วย
นะฮะแล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นห้องรับแขก
มีห้องรับแขกอืม
นะครับ นี่คือแตกต่างกันนะส่วนห้องนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอเตียงผู้ป่วยเลย
ค่ะ
โดยที่เป็นโซฟาเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
ถ้าเกิด สองหมื่นห้าพัน ปุ๊บเนี่ยก็คือมีเตียงผู้ป่วย มีห้องนอนญาติ
อ๋อ
มีโต๊ะแบบ รับแขกเป็นแบบมุมแบบทานชิลๆ แล้วมีทีวีอยู่สองเครื่อง
อ่า ในโซนของห้องของผู้ป่วย
ครับ
ห้องของห้องพักญาติแล้วก็ในโซนของกลางส่วนกลางใช่ไหมคะ
ญาติ ใช่ครับ ใช่ครับส่วนกลางอีก
อืมและนอกจากในส่วนของห้องพักอะค่ะ
ครับ
ในสำหรับชั้น สิบเก้า นี้แล้ว ได้ข่าวว่าพี่สุพจน์จะพาเราไปดูอีกจุดจุดหนึ่งที่เตรียมไว้รองรับของญาติผู้ป่วยด้วย
ใช่ครับ ใช่ใช่จะเป็นโซนที่ให้สำหรับญาติผู้ป่วยได้ออกมารีแลกซ์ไม่ได้มาทานกาแฟมาชิมชิลอะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชม
อ่าค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ
นี้นี่เองนะคะที่พี่สุพจน์บอกว่าไว้รองรับญาติผู้ป่วยที่อยากจะออกมานั่งรีแลกซ์กันด้านนอกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ก็จะมีโซฟาให้ที่นั่งและที่สำคัญค่ะ ด้านหลังมีเป็นแบบเครื่องชงกาแฟเหมือน
ใช่ครับ
coffee bar เล็กๆนะคะ ก็จะมีทั้งกาแฟไมโลโอวัลตินนะคะทุกอย่างแล้วก็มีขนมกรุบกริบให้ด้วยนะ
โอวัลตินอ่า แล้วก็ ขนม อ่า
เครื่องชงกาแฟแบบกาแฟสดกันเลยทีเดียว
แล้วก็มีเสียงเพลงกล่อม
อ่าแล้วก็จะมีเสียงเพลงกล่อมออกมาด้วย relax relax นะค
เบาๆ ใช่ ครับ
เห็นด้านหลังก็จะมีแบบ โอ้โห ต้นไม้ดูแบบ
ครับ
บรรยากาศดีมากอ่าและจาก สิบเก้า เราก็ลงมาที่ชั้น สิบเจ็ด กันแล้วนะคะ
ครับผม
จากที่บอกว่าตั้งแต่เปิดลิฟต์ออกมา ใช่คนละโทน คนละสีกันเลย
คนละโทนใช่ครับ
โทนสีประตูอะไรต่างๆนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ
น้ำเงิน
อ่าและสำหรับชั้น สิบเจ็ดอะค่ะพี่สุพจน์กับแน่นอนว่ากับชั้น
สิบเจ็ดครับ
สิบเก้า เมื่อสักครู่ที่เรา
ครับ
ขึ้นไปชมมานะคะ มันมีความแตกต่างกันยังไงมัน
ครับ จริงๆสิบเจ็ดกับสิบเก้านี่ก็คือแตกต่างกันเรื่องของสี สิบเจ็ดปุ๊บก็จะสีออกมาเป็นสีน้ำเงินเข้มๆ
น้ำเงินน้ำเงิน
เป็นการให้ความรู้สึกอีกแบบนึงนะครับ
เย็นเย็นใช่ คนละความรู้สึกเลยนะคะเวลาเมื่อกี้อยู่ชั้น
ใช่ใช่เข้ามา
สิบเก้า พอลงมาชั้น สิบเจ็ด เนี่ย
ครับ
ยุ้ยมีความรู้สึกว่าพอยุ้ยอยู่ชั้นนี้มันมันได้มันได้ความเย็นอะจากสีสีโอ้โหถือได้ว่าแบบพิเศษมากๆเลยนะคะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเน้นย้ำนะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่มีประกันสุขภาพนะคะ เวลาที่ทุกท่านเนี่ยเจ็บป่วยนะคะ ให้นึกถึงตัวแทนเลยนะ ประสานงานไปที่ตัวแทนก่อน เชื่อว่าตัวแทนทุกท่านนะคะจะเราจะมี connection กับทางโรงพยาบาลไว้แบบนี้นะคะ
ครับ
ในการบริการทุกท่านร่วมกันนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะยุ้ยก็ขอขอขอบคุณพี่สุพจน์มากๆเลยนะคะ
ครับ
และขอขอบคุณโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินในที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ